ส่วนแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาตินะครับก็เดินสายลั่นกลองรบในพื้นที่ภาคเหนือโดยใช้จังหวัดพิจิตรเป็นพื้นที่แรกนะครับขณะที่แกนนำต่างยืนยันไม่มีการเกิดสุญญากาศทางการเมืองโดยย้ำถึงหลักการประชาธิปไตยและแนวทางสันติวิธีในการต่อสู้พร้อมขยับพื้นที่สู่จังหวัดอุตรดิตถ์ในช่วงเย็นของวันนี้ก่อนที่จะระดมพลเคลื่อนเข้าสู่กรุงเทพมหานครในสัปดาห์หน้าติดตามจากรายงานครับ
การเดินสายลั่นกล่องรบของแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.แดงทั้งแผ่นดินขยับพื้นที่จากภาคอีสานฐานที่มั่นขบวนการประชาธิปไตยคนเสื้อแดงเข้าสู่ภาคเหนือตอนล่างจังหวัดพิจิตรตามกำหนดนัดหมาย หลังวันที่ 28 ต้องว่างเว้นไปเพื่อแสดงความอาลัยครั้งสุดท้ายและร่วมส่งกวีไพร่นามไม้หนึ่งสู่ภพภูมิที่ไร้ซึ่งการกดขี่ชั่วนิรันดร์ แต่การต่อสู้ของขบวนไพร่ท่ามกลางสถานการณ์ทางการเมืองที่เปราะบางและอ่อนไหวอย่างเต็มเปี่ยมด้วยลมหายใจที่ไม่แพ้ เมื่อธรณีกันแสงเงียบลงเสียงกลองรบก็ดังระรัว นปช.ใช้ลานหน้าสถานีอำเภอโพประทับช้างเป็นแห่งแรกของการเดินสายในแดนเหนือถิ่นฐานที่ซึ่งพระเจ้าเสือหรือพระเจ้าสรรเพชญที่ 8 ประสูติ และทรงสร้างวัดโพประทับช้างเพื่อเป็นอนุสรณ์ในที่ประสูติหลังขึ้นครองราชสมบัติเป็นกษัตริย์แห่งกรุงอยุธยาและเป็นบิดาแห่งมวยไทยที่ได้ถูกบันทึกในหน้าประวัติศาสตร์ควบคู่กับพันท้ายนรสิงห์ผู้เที่ยงตรงยึดถือกฎเกณฑ์โดยไม่ยอมรับอภิสิทธิ์ใดแม้ต้องหัวหลุดจากบ่าเพื่อรักษามาตรฐานของกฎหมายบ้านเมืองสมัยนั้นอย่างที่คนไทยทราบกันดี นายจตุพรพรหมพันธ์ประธานนปช.ระบุนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ร่วมขบวนล้มล้างประชาธิปไตยกับนายสุเทพเทือกสุบรรณผู้ต้องหาคดีกบฏตั้งแต่ต้นไม่ได้ทะเลาะหรือขัดแย้งกันจริงคล้ายกับสนธิลิ้มทองกุลที่เคยก่นด่านายอภิสิทธิ์สุดท้ายก็กลายเป็นลิเก ประธานนปช.ยืนยันตราบใดที่ประชาชนผู้เป็นเจ้าของอำนาจปกครองประเทศยังมีลมหายใจอยู่ไม่มีทางที่จะเกิดสุญญากาศทางการเมืองได้ ไม่ว่าองค์กรอิสระจะตัดสินสภาพนายกรัฐมนตรีอย่างไรหรือการเลือกตั้งจะมีขึ้นช้าเร็วขนาดไหน พร้อมกับย้ำว่าการลั่นกลองรบครั้งนี้ต้องใช้พลังประชาธิปไตยเปลี่ยนแปลงองค์กรอิสระให้เป็นประชาธิปไตยและทำรงไว้ซึ่งความยุติธรรม และแน่นอนที่สุดคนเสื้อแดงจะไม่ชนะเพื่อรอความพ่ายแพ้อย่างที่ผ่านมา
เสียงประชาชนไม่ได้มีความหมายเลย เสียงประชาชนจาก15 ล้านเสียง19 ล้านเสียง20 ล้านเสียง ไปแพ้9 คนในศาลรัฐธรรมนูญ ไปแพ้9คนในปปช.ไปแพ้5คนในกกต.แพ้3คนในผู้ตรวจการ ถ้าพระเจ้าเสือไม่ใช่เป็นคนที่มีจิตใจนักเลง เป็นนักกีฬา พันท้ายนรสิงห์ ไม่เป็นคนที่เที่ยงต่อกฎมนเทียนบาน วันนี้คนรุ่นลูกรุ่นหลาน ไม่มีวันจะได้ศึกษาประวัติศาสตร์ มันชี้ได้ชัดว่า ประเทศนี้ เราต้องอยู่ได้ด้วยคนไทยทุกคนจะต้องประกาศตัวเป็นคนจริงไม่ยอมกับสิ่งโสมมไม่ยอมกับความอยุติธรรม พร้อมจะเปลี่ยนแปลงองค์กรอิสระเหล่านี้ให้เขามาจากประชาชนมีความยุติธรรมไม่ลำเอียงไม่สองมาตรฐานเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลง
นายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อเลขาธิการนปช.กล่าวสำทับถึงการแตกคอของตัวละครที่เป็นกลไกของอำมาตย์ อาจไม่ใช่แค่แผนการให้ฝ่ายประชาธิปไตยสับสนและอาจเกิดการแตกคอกันจริงก็ได้ แต่ไม่ว่าอย่างไรนั่นเป็นสัญญาณว่ามหาอำมาตย์หมดคนที่จะเลือกใช้ และเส้นทางที่จะไปต่อก็ตีบตัน โดยชี้ว่าต้องใช้จุดแข็งของคนเสื้อแดงคือการยึดหลักการประชาธิปไตยและแนวทางสันติวิธีในการต่อสู้ เพราะด้วยเหตุนี้จึงได้รับการสนับสนุนจากชาวโลก
นั่นเป็นวันสำคัญนั่นเป็นวันประวัติศาสตร์ นั่นเป็นวันที่คนทั้งชาติจะได้แลเห็น ว่าเพื่อนร่วมชาติต้องการประชาธิปไตยพร้อมที่จะต่อสู้เพื่อความถูกต้อง ถ้าเราชนะ อำนาจอธิปไตยเป็นของคนไทยทุกคนหนึ่งคนหนึ่งเสียงเท่าเทียมกันถ้าสุเทพชนะอำนาจของเราทั้งหมดเป็นของสุเทพเทือกสุบรรณเพียงคนเดียว ในสถานการณ์สำคัญหัวเลี้ยวหัวต่อตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาคมวิธีการที่เราจะสู้เราต้องหันด้านที่แข็งแรงที่สุดเข้าปะทะ และด้านที่แข็งแรงที่สุดที่จะเข้าปะทะกับเขาได้ก็คือแนวทางการต่อสู้โดยยึดหลักสันติวิธีและชูธงประชาธิปไตยอย่างมั่นคงแข็งแรง ถ้าเรายืนบนหลักการ ยืนบนหลักสันติวิธีนี่เราแข็งแรงที่สุดแล้วจะเป็นด้านที่เขาอ่อนแอที่สุดเพราะเขาไม่มีหลักการและเขามีกองกำลังติดอาวุธที่คนเห็นชัดเจนแล้วทั่วบ้านทั่วเมืองเวลานี้ เพราะเรายืนยันสิ่งนี้ประชาคมโลกเขาจึงยืนเคียงข้างฝ่ายประชาธิปไตยในประเทศไทย
นปช.จะเดินสายต่อไปอุตรดิตถ์เป็นจังหวัดถัดไป เมืองของพระยาพิชัยดาบหัก ผู้เป็นสัญลักษณ์ของความเด็ดเดี่ยวไม่สยบยอม การเดินสายของขบวนการประชาธิปไตยที่จะรื้อสร้างประวัติศาสตร์ กับพื้นที่ประวัติศาสตร์ที่อาจทำให้อำมาตย์สะดุ้ง แต่ไม่ใช่สิ่งเกินเลยเกินเอ่ยเปรียบ เมื่อเทียบกับสิ่งที่คนเสื้อแดงได้สร้างทำมา กับทั้งในอนาคตที่คลื่นลาวาสีแดงจะถาโถมมาจากทั่วทุกสารทิศ เข้าทลายกำแพงชนชั้น เผาผลาญความอยุติธรรม ดังวลีที่กระหึ่มไปกับเสียงกลองชัยที่ได้ลั่นรบ ว่าเมื่อความอยุติธรรมเป็นกฎหมาย การต่อต้านจึงเป็นหน้าที่ ทีมข่าว DNN รายงาน